วันนี้ไปเจอเกมใน มือถือ ก็เป็น Zombie Forest 3 นะครับ ก็มาเริ่มกันเลย เอานี้ละกัน ผู้ชายผู้หญิง โอ้ ดูเหลี่ยมดูนะครับ เกมดูเหลี่ยมดู ก็ ผิวดำไปเลยแต่ผมเอาตามสีผิวของผมแล้วกัน ก็ ประมาณนี้ ไซส์ มีเลือกไซส์เหรอ ไซส์อะไรอ่ะ ไซส์อะไร อ๋อ ไซส์ปากเหรอ <laughs> เมาส์ เกมนี้ต้องใช้ปาก ปากใจ ปากใจสักหน่อย อันนี้คืออะไร อาย เราตาสีดำดีกว่าเราคนไทยอะนะ ตาใหญ่วะ เฮ้ย ตาเล็ก ก็อันนี้ ก็แล้วกัน ผมขอชื่อ ปีบ กัน โอเค เน็ก อะไร นี่คือทรงผมเหรอ ไหน อ๋อ นี่ผม อ๋อ ผมสี เอาอันนี้แล้วกัน สีดำแล้วกัน แว่น อ๋อ ใส่แว่นดีกว่า นี่เลย เท่ดี คิ้ว เอาคิ้วมานี้เลย สีดำ เอาสีดำดิ สีดำ แล้วนี่อะไรเนี่ย ต้องใส่ อ๋อ เอาหนวดดีกว่านะ ผมก็ไม่ชอบหนวดนะ โอเค วันไลท์ กัน นี่เลย หนึ่งชีวิตไปเลย ต้องเล่นโหมด hardcore สิ ดูซิว่าตัวเกมมันจะ ผมจะมีชีวิตรอดวันที่1ได้หรือไม่ มาดูกัน ข้ามไหม ซอมบี้ holy shit วิ่งวิ่ง วิ่งเข้าไป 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 ไม่เหนื่อยเลยนะ วิ่งดู เอ้า โดนอะไรอ่ะ อ้าว ชิบหาย <laughs> มาล้มตรงนี้ทำไม วิ่ง วิ่งไม่พอ เดี๋ยววิ่งต่อไป โอ้ วิ่งต่อไป ตามหลักสูตรต้องมีกระท่อมสิ เฮ้ย ตัวเกมดีนะ มีกระท่อมให้ด้วยอ่ะ อันนั้นมันไม่ปิดประตูอ่ะ ปิดประตูดิ เอ้า โอ้ย นี่ถ้าปิดประตูรอดแล้วนะป่านเนี้ย โห ไม่สมจริงซะเลยอ่ะ ปิดประตูอ่ะ เอาละเมิดไปเลยนะ จบแล้ว อ๋อ จุดไฟแช็ก เอาเพิ่มเสียงสักหน่อย ไหน โห ตัวเกมดูดีนะ ถึงจะเป็นภาพแบบบริกดินน้ำมันสักหน่อยอ่ะ เจอเครื่องอะไร ปั่นไฟ ใช้เครื่องปั่นไฟสักหน่อย <laughs> ต้องใช้แรงกันหน่อย โอ้ ไม่ตายเหรอ เอามี เครื่องดูด ควันอากาศด้วยเครื่องกรองอากาศ มันจะเป็นที่พักคนอื่นนะ <laughs> นอนแล้วไม่อาบน้ำเลยวิ่งมาเมื่อกี้มันเหนื่อย โอ้ยไม่สมจริงเลย Zombie Forest 3 Underground เสียงภาคภาษาไทยโดย ทุดง <laughs> ก็เสียงภาคภาษาไทยทุดง เช้าแล้วจ้า วันที่1เหมือนเขาจะสอนเล่นก่อนนะเฮลเอาเฮลทำไม โอเคก็มีไฟฟ้าเรดิโอ แล้วก็มีสปุ่มเรดิโอเปิดปิดหาคลื่น ก็นิกไปนี่ นี่นะ โอเค แล้วเราต้องทำอะไรอ่ะ ทำไงอ่ะ ก่อนอื่นตื่นเลย วันที่1ไปเลย เอ้าให้ทำอะไร ให้เดินไง แล้วก็ ให้เดินไง เมาส์อ๋อ เรดิโอล่ะ ซูมหรือเปล่า ซูมไปยังไงอ่ะ แล้วยังไง <laughs> มันเล่นยังไงเนี่ยฮะ ทุกคนมันเล่นยังไง นี่เราเล่นเกมโดยไม่รู้เรื่องเลยเหรออ่ะจะนั่งอย่างนี้เลยเหรอ ดูสิ ประวัติของเราเรายังไม่บวกเอ้ยบวกได้นี่ เรามี point อะ stamina ดีกว่า โอเค stamina เรดิโอสิ เรดิโอหาคลื่นเอาเปิดก่อนดิ
Раз, два, раз.
เฮ้ยยังไง
669 666 800 69.
โอเคได้เราได้ location แล้วเพื่อน มีไหม เดินดิเดินอีกเดินอีกเดินอีก <laughs> โอเคไม่มีแล้ว โอเคเราได้จุดมุ่งหมายแล้ว ซ่อมสักหน่อยโอเครีดิโอ ผ่านไปแล้ว ขับรถเหรอโอเค แต่เรดิโอ อ่ะลองช่อง2ช่องสัญญาณ2มีไหม
4,
เฮ้ย
8, 15,
มันจะมีฮะ
16,
โอเคแล้ว location แล้ว
20.
แล้วไง หมดแล้ว location โอเค อาบน้ำ complete ดู location ดูไง location เอ้ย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  สาวสื่อเอาดู location นี่ไง go โอเคเดินไป ดูแลดู location ตรงไหนให้สาวพูด อ๋อวิ่งได้ อ๋อ นี่คือกลับ โอเค งั้นเราวิ่งก่อนแล้วกัน ซอมบี้กระทืบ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 เอ้ย มาดิมาดิยันยัน เอ้ย อ๋อ เราจะตายห่านะ นี่ <laughs> โอ้โห เลือดลดได้อย่างไร ไกล เอาแล้วเอา จะอยากหยิบอาวุธเหลือเกิน นี่คืออะไร เราก้มเก็บได้ไหมตรงนี้ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต่อยต่อยต่อย เอาชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เฮ้ยวันแรก เฮ้ย มันจะจบเร็วเกินไปหรือเปล่า โอ้วันแรกเลยนะไม่เอาดิ โอ้โห เฟลในชีวิต เริ่มใหม่ไหมเนี่ย อ่าฮ่าเริ่มใหม่จ้า <laughs> โอเคครับก็เป็นซอมบี้ที่ดีนะครับก็ รอติดตาม part 2ครับผมก็คิดว่าเกมมันน่าสนุกดีนะถ้าทุกคนลองเล่นดูแต่ผมอาจจะเล่นโง่ไปหน่อยสักหน่อย ตายง่ายจังหน่อยเดี๋ยวเอาไว้มาแก้มืออีกรอบนะครับวันนี้ก็ขอบคุณที่มารับชมนะครับถ้ามีอะไรก็ติชมกันได้ครับมันเป็นเกมโทรศัพท์แชทง่ายๆนะ ก็ขอบคุณนะอีกครั้งนะครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบายเอ้ยมีซอมบี้เอ้ยผู้หญิง ตบเลยเดี๋ยว part หน้าแล้วกัน บายนะครับ